อืม ตานี้ห้ามตายกันนะ ประตูลับไหนน้อง ห้าบาท ซื้อแลกตาซอยยังไม่ได้เลย โอ้ไม่มีอะไรเลย โอ้ยมืดเลย อืมไฟแช็กไอ้น้อง ไม่ได้เงินอีกแล้ว ขี้งกเลย อ่า แปดสิบแหละ กริ๊งกริ๊ง เฮ้ยไฟกระพริบ ขออนุญาตซ่อนใต้เตียง อืมไปเลย มืดมาก ไอ้เจ็บ สวัสดีเจ็บ แล้วพี่ไปทางไหนตอน มีไฟแช็กแต่ไม่ใช้ รีบไปไหนเนี่ย เชื่อพี่โอเคเห็นแล้ว ใครเคาะประตู ยี่สิบเอ็ด อืมไม่ได้เฮียอะไรสักอย่างเลย โอ้ยกระพริบจริงกระพริบปลอมเนี่ย เอออันนี้กระพริบจริงแหละ อืม กลัวไม่รู้ไง ซ่อนปูน ยี่สิบหก กระพริบอีกแล้วมันกระพริบอะไรอ่ะ กระพริบซีก่อน ไม่เจอเลยเลย และเสียงที่อะไรอีกแล้ว มืดเกิน รอด้วย วิ่งได้แค่นี้ สามสิบยัง ขี้เกียจวิ่งหนีซิกอ่ะ เจออีกแล้วใส่ อืม อืมไปก่อนไอ้น้อง อืมประตูข้างหน้า โอ้ย ขวามือ ว้ายมีคนตาย อ่ะฮ่า ใครตายวะ ไอเด็กคนไหนมันตาย ช้าไปหรือเปล่า อ่าครบแล้วสองร้อยห้าสิบ ได้แล้วได้แล้วไปประตูลับได้ ใส่สิบสอง เฮ้ยกระพริบอีกแล้วเหรอ อันนี้ต้องตู้นี้เนาะ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ใกล้และใกล้และ สี่สิบเก้า ขออนุญาต ค้นก่อน เอาไปติ๊บเจฟด้วย ฟังเสียง เสียงหัวใจ อืมห้า ตู้นี้แหละ เลยเหรอ มันอยู่ตรงเนี้ยทำไมพี่หาไม่เจอวะ เนี่ยอ๋อต้องยืน ห้า เฮ้ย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  แล้วมันเดินไวขนาดนั้นนะ ไอ้น้อง ขออนุญาตตรวจสอบอีกรอบ ว้าย ใครตายวะ โดนเฉย มีเสียงไหม ไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้นสินะ ใครอะไอ้เก้าวายอะ อ่า หาแรกไม่เจออะ <laughs> ไอ้เก้าวายจริงๆด้วย อยู่อีกฝั่ง <laughs> น้องมันตายได้ไงอ่ะ อืมเจอแล้วเจ็ด เท่าไหร่ เจ็ดแปด สอง ห้า สองเจ็ดแปดสองห้าสอง เจ็ด แปดสอง ห้า สอง อืมไปเลย <laughs> ไอ้เก้าวายตายคนเดียว อ่ะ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  อืมซื้อไอ้น้อง ซื้ออะไร เลยซื้อมั่ง อืมไปติปเจ็บยี่สิบบาท ติปยี่สิบไอ้น้อง เฮ้ยนี่ไงเจ็บ เฮ้ยเจ็บ อ๋อ อืมอะไรไม่รู้เยอะแยะเนี่ยของพี่ ไม่มีอย่างเดียวแค่ไม้ เฮ้ย โอ้ยไวมากไวมาก ไวมากไวมาก รีบหรอ รีบไปไหนอะ เอ้ยไอ้ก้าววายพี่ฝากนับห้องด้วยนะน้อง มั่วเลย เจอกุญแจแล้ว ไขเลยวิ่งมืดมาก หกสิบ หกสิบเอ็ด ไม่มีเสียง อ้อแหลกแหลกแหลก ห้องนี้ไม่ใช่ อันนี้ยังไม่ไปเช็คเลยอ๋ออันนี้มันใหญ่นี่ ไม่มีเสียง อยู่ไหนวะ ก็กูไม่เห็นมึงอ่ะไอ้เหี้ยมันอยู่ในท่อเนี่ย คุย ตีกูเฉย กูไม่เห็นมึงอ่ะ ไอ้เหี้ยอยู่ๆมันก็มาตีพี่อ่ะ อืม ขอบคุณมากที่ช่วยกันหา ไอโอเอ็น อ่ะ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  มาเลย ขออนุญาตไขรูไอ้น้อง อืม อี เฮ้ยรีบๆมาดิ น้องมันหลงทางเหรอ ไอ้ถัดเข้าไปประตูรับกันน้องชาย รอเลย เสียดายอ่ะเลือดลดอ่ะ กลัวแม่งโดนแบบเมื่อกี้อีกอ่ะ จริงๆอย่าตายไปเลย อ้าวเอ้ยชุบชีวิตฟรีกันเหรอ เอ้ยน้องมัน comeback แล้วว่ะ <laughs> ไอ้เก้าวาย comeback อืมอันนี้ นำหน้าเลยศูนย์ศูนย์เจ็ดเจมบอน ศูนย์ศูนย์แปด เก็บเงิน รีบไงรีบ อืมเก็บให้หมดไม่รู้ว่าเก็บไปทำไม เก็บแล้วจะได้ใช้หรือเปล่าไม่รู้ อืม ใช้ โซย อ๋อ บ๊อบ <laughs> keyword keyword คือบ๊อบ do something เก็บเลย เนี่ยมันก็มีตู้ทุกห้องนะแต่ เอ หกสิบ ทำไมได้มีวะ ไอสัตว์ไม่งั้นพี่รอดไปแล้ว เอ หกสิบ มันไม่มีห้องอ่ะ เฮ้ย ตกใจอะไรแค่ทองคำแท่งอะ สามสิบ ไอ้ไฟฉายนี้ไว้ทำอะไรอ่ะอุ้ยหมดเร็วมากเลยอ่ะมันชาร์จเองได้ปะเนี่ย ชาร์จเองได้ใช่ไหมไฟฉายอ่ะ ขออนุญาตแซงหน้าไอ้น้อง อืมแซงหน้า <laughs> แซงหน้าก่อน ได้ตู้ก่อนเก็บ เก็บ อ๋อ คลิกเพื่อเพิ่มพลังงานเนี่ยเหรอ ว้าว เพิ่งรู้ อืม อุ้ย ไฟฉายวิญญาณเนี่ยนะ ขออนุญาตคลิกแคกคลิกแคก ที่นั่งหลังตรงและห้าเจ็ดแล้วน้องๆห้าแปด ห้าเก้าหกสิบแล้ว ตู้ใครตู้มันไอ้น้อง เชี่ยห้องนี้ไม่มีตู้ หกสาม หกสี่ เฮียหลอดเอหกสิบว่ะหกห้า เฮ้ยตอนตู้ไอ้น้อง ลาก่อน ยะ หลอดโว้ยอ่าฮ่า ไอ้เหี้ยหลอน อืมไอ้น้องปลอดภัยไว้ก่อน Safety first อืม หกเจ็ด เจ็ดสอง อะไรเนี่ย เลมิ โอ้ยหมดไวมาก ใครใครเจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด มีตัวมาเหรอทำไมเข้าตู้อ่ะ ไอสัตว์เองเข้าตู้ทำไมเนี่ยน้องชาย มันมีตัวอะไรมา เข้าตู้ทำไม พี่ยังไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเข้าตู้ไปซะแล้ว จะทำให้พี่กลัวเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยมืดขึ้นเรื่อยๆเลยอะ เก้าสิบเอ็ดแล้ว เสียงเปิดประตูอย่างโคนันชัดๆ เก้าสิบสี่ เอ้า เฮ้ย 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 พวกเองได้กินกันได้ไงอะไอสัตว์ดีนะพี่ส่องไปของไปข้างหลัง น้องมันหายกันไปไหนหมดอะตายปะรอดไหม เก็บหนึ่งก่อน เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย ร้อยสี่ ป้า ตู้อยู่ต่อหน้าแล้วว่าไม่ยังตายอีกอะไรวะ เกมกาก โอ้โห อยู่ๆก็โผล่มา จะรั่ว